พี่กระบูนะนี่ครับพี่กระบูเลยนะ
พี่กระบูเร็วไหนพี่กระบูยังไง <laughs>
ไหนพี่กระบูพี่กระบู
พี่กา บู <laughs> พี่กาบู เอาเป็นไร
อะไรสวย
สังเกตชุดนะวันนี้ดูแบบนี้จับเขาแต่งชุด โชว์เอวนะคะเซ็กซี่นะคะ เสื้อโชว์เอวนะคะเอวลอยนะคะแต่เอวตันนะคะ ไหน turn around ไหน turn around นี่ อ๋อข้างหน้ามันติดกันด้วยเหรอ โชว์แต่เอว
นี่นี่ไม่เอาไม่เอาหนูเอาไหมคะ เอาไหมคะ
อะไร ไอ้ว่าเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
ไม่ได้หนูกินแล้วหนูติดคอลูก
โอ้ไม่ร้องร้องทำไมลูกร้องทำไม
มีอะไรให้เขากินไหม
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
ไอ้แท่งๆที่เป็นอบอันเล็กๆ
ที่รักที่รัก
อ่าเดี๋ยวพี่ฟ้าหาให้คนอะไร ต้องย้ายที่วางเลยนะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เอาอะไรคะอ๋อเขาจะกินกล้วย กล้วยกล้วย
เขากินแล้วเขาติดคอ
กล้วยฉาบ
นี่อันนี้ดีกว่าเอาไหม
โอ้ นี่นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า
ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่า
น้ำตาลเยอะๆเอามา
ไอ้ว่านี่นี่นี่
เอามาให้พ่อน้ำตาลเยอะ
น้ำตาลตก
อันนี้อร่อยนะ
ต้องเจอที่มันเป็นแบบว่าหน้าน้ำตาลแบบฉ่ำๆ
จริงๆลองกินเลยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ นะ อันนี้อร่อย ไอ้ว่า กินไหม อร่อยนะกรอบนะ
เย่พ่อเย่ เย่
อ่ะ
เย่
นี่เหรอ
ๆว้าว
ใครวะใคร
ไปไปช่วยครับ
ดูพี่ชายเล่นอะไรกัน
ตกนะตกนะ
ลูกชายนะ ไม่ ไม่คุยภาษาไทยกันเลย
Travel to a super dino. Okay. Super dino. Mommy, travel to a bigger guy, super dino. Okay, so. Run, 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 buddy, buddy. Yeah. Did you flavor?
อู้คุณนิชาพัฒน์ส่งมาห้าร้อยดวง ขอบคุณครับผม
We
บอกว่าให้สาวเอวลอย
we I got you the series.
อ๋อ อยู่ในช่วง Star Party ด้วย ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
Look, the robot. He's got scared.
ทำอะไรลูกไม่เอาไม่เล่นแบบนั้น เขาเจ็บแล้วเปล่า
โอเคมีของเล่นคุณพ่อ
<laughs> พูดไม่ออกเลย โอเค
What's it? I open the excavator.
อัญญาเร็วไปเล่นตุ๊กตา เดี๋ยวหล่นนะ
That's too heavy.
เดี๋ยวหล่นนะ คว่ำไปหาพี่เขาเลยนะ
These big wheels are so strong, right?
เออเออเออ
Look, it's really a robot. Oh my, don't be red.
ขอบคุณ
Look, it has an eye.
คุณออมนะครับ คุณรัตติมา ส่งดาวให้สิบดวง คุณออม คุณกอบ คุณชมพูนุช
I can't believe it.
คุณกอบส่งมาสิบดวง คุณลูกขวัญบอกว่าคิดถึงเด็กๆมากค่ะ ส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณอีฟสามสิบดวง คุณจูนสามสิบดวง ขอบคุณนะครับ ก็อยู่ในช่วง Star Party นะครับ ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ ขออันใหม่ได้ไหม อันใหม่ได้ไหมคะ ขออันใหม่ได้ไหมคะ
ยิ้มด้วยนะ
อ่ะสิบห้าวิสุดท้ายนะครับ ใครอยากส่งดาวให้เรา คือหนูเอาเข้าปากแล้วไม่ใช่เหรอลูกอันเนี้ย
เอาหยิบอันใหม่ดีๆสิลูกเอาอันใหม่ดีๆ
อืม
นั่นไอด้วย แบ่งกับพ่อกินเนาะเออแบ่งกับพ่อเป็นนะพ่อพ่อเป็นด้วยกัน
อืม
ไอวาก็ไอนะ
อืม
เคี้ยวสิเราอ่ะ
พ่อเพิ่งหาย
พอเพิ่งหาย
ใช่
อืม
สมชาติ
คุณบอกว่าไลน์ไม่แจ้งเตือนเลย จริงเปล่ากดกระดิ่งหรือยัง
เอาเหรอ นี่ไม่ได้ไลฟ์แค่ไม่กี่วันเองเนาะมันปิดกั้นขนาดนั้นเลย
เออหรือเป็นเพราะเราไม่ค่อยไลฟ์
อาจจะเพราะว่าเราไม่ค่อยไลฟ์